ครับสวัสดีกับ ชาวเกษตรกร ของป๋าแสวงการเกษตรครับวันนี้ก็ มาเจอกันนะครับตรงที่สวน สองพัน กว่าต้น สองพันเจ็ดร้อย ต้นนะครับวันนี้ก็ เราจะมาดูใบมาดูลูกกันนะครับมาคุยเรื่องช่วงขึ้นลูกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น ช่วงฤดู จะเข้าฤดูแล้งนะครับก็ตอนนี้ก็จะเป็น ปลายหนาวนะครับเข้าสู่ฤดูแล้งนะครับ กุมภานะครับ หลังตรุษจีนไปนี่นะครับก็จะมีลมหนาวมารอบนี้เนี่ยก็จะเป็นหน้ารอบสุดท้ายนะครับหลังจากนี้ไปก็จะอากาศจะเริ่มร้อน นะครับแล้วก็ปีนี้สรุปว่า อากาศค่อนข้างจะไม่รุนแรงมากครับอากาศดีนะครับแล้วก็ทุเรียนเนี่ย มีหนาวมั่งมีร้อนมั่งมีหนาวร้อนมั่งเนี่ยเขายังชอบเลยครับอย่างเงี้ยทุเรียน โอกาสที่เขาจะติดลูกขึ้นลูกโตเร็วนะครับแล้วใครที่ มีใบแตกมาแล้วนะครับแล้วก็จะมีใบอ่อนขึ้นมาเนี่ย สักนิดหน่อยเนี่ยฮะจะยิ่งดีมากนะครับเขาจะช่วยส่งลูก ส่งผล ให้ลูกทุเรียนโตเร็วขึ้นนะครับ แล้วก็ สำคัญที่สุดคือขึ้นลูกแล้วนะครับเราจะต้องจำเป็นจะต้องหว่านปุ๋ย นะครับปุ๋ยนี่ หลังจากนี้ไปเนี่ยเราจะค่อนข้างใส่ สม่ำเสมอได้เลยนะครับเพราะว่า มิฉะนั้น ทุเรียนก็จะไม่ค่อยโตนะครับของเราเนี่ย ปีนี้ของผมใส่แปดยี่สี่สามลูกนะครับใส่ ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดหนึ่งลูกนะครับผสมกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า หลายๆรายก็นั่งเก๊กกันอยู่ลุ้นกันอยู่ว่าเออ สูตรแบบนี้ไม่เคยเจอเลยนะครับนะฮะก็อันนี้มันเป็นเทคนิคใครเทคนิคมันเนาะแต่จริงๆแล้วปกติเนี่ยเขาจะใส่สิบสอง สิบสอง สิบเจ็ด หรือสิบสาม สิบสาม ยี่สิบเอ็ดประมาณนี้นะครับ หรือจะใส่แปดยี่สี่ยี่สี่ล้วนๆก็ได้นะครับแต่ถ้าใส่แปดยี่สี่ล้วนๆเนี่ย นะฮะมันก็จะดึง ลูกเยอะเกินไปทำให้ลูกอาจจะไม่โตได้นะครับอันเนี้ย ผมก็มีเทคนิคว่าถ้าเกิดว่าใส่แปดยี่สี่ล้วนๆเลยเนี่ยมันก็ใส่ได้ไหมครับใส่ได้ครับ แต่อาจลูกจะไม่เบ่งก็ได้นะครับเพราะว่า มันกดเกินไปหรือ ไม่มีไนโตรเจนเลยนะอย่างเงี้ยเราก็ถือว่า กลัวลูกมันจะไม่เบ่งจะไม่โตมิฉะนั้นผมก็เลยใส่ยี่ห้าเจ็ดเจ็ดไปหนึ่งลูกหรือ แปดยี่สี่สัก สามลูกใส่สิบหกสักหนึ่งลูกอย่างนี้ก็ได้ครับอันเนี้ยมันก็เป็นเทคนิคของเราที่เราคิดแล้วเราก็เอามาประยุกต์นะแต่ถ้าเราใบเราดีต้นเราดีฉีดยาสม่ำเสมอ นะครับผมรับประกันเลยลูกโตแน่นอนนะครับ วันนี้ก็เลยผมก็ มาถึงจุดนี้แล้วเนี่ย ตอนนี้ก็เริ่มจะโยงแทบจะไม่ทันกันนะโตเร็วมากนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะว่า ผมใส่แปดยี่สี่กับ หยิบห้าเจ็ดเจ็ดไปแล้วเป็นไงมั่งอ่ะเจมเข้ามาดูตรงนี้หน่อยครับ
ก็ถ้าเกิดว่าใครที่กลัวงงว่าผสมนะก็ใส่สิบสองสิบสองสิบเจ็ดได้เลย
อ่า
นะป้าเนาะ
เออ
ถ้าแบบว่าเริ่มอะไรอย่างเงี้ยสิบสองสิบสองสิบเจ็ดใช่
ถ้าใครกลัวงงสิบสองสองเจ็ดหรือสิบสามสามยี่สิบเอ็ดก็ได้ครับ อันเนี้ยเราไม่ได้มีขีดจำกัดว่าจะเราจะใส่อะไรนะครับแต่ของผมเนี่ย
อ่า ลูกอย่างนี้ประมาณเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ลูกนี่กิโลกว่าแล้ว
กิโลกว่า
อ่าตอนเนี้ยขึ้นลูก ค่อนข้างทรงสวยครับภูดีครับ อันนี้ทุเรียน สามปีครึ่งเข้าปีสี่นะครับ นะอันนี้เอาลูกไว้เยอะมากเลยนะครับแล้วก็ ผมเอาลูกไว้เยอะหน่อยนึง
อย่างนี้ประมาณกี่ลูกกับป้าต้นเนี้ย คร่าวๆ
โอ้โหต้นนี้นับได้อยู่ที่
สามสิบ
สาม สี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้าสิบสิบเอ็ดสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแปดเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง ยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปด
สี่สิบ
สามเก้าสี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าหกสิบหกเอ็ดหกสองหกสามหกสี่หกห้าหก
ห้าสิบลูก เยอะไปเยอะไป
หกสิบเจ็ดลูก
หกสิบเจ็ด
ใช่
ถ้าลูกละ ลูกก็เจ็ดร้อยเหรอประมาณ
ก็รุ่นนี้ก็โลละสามร้อยอ่ะ
โหโลละสามร้อยลูกละสองโล
ตีไปหกสิบลูก
หก หกร้อยหกร้อยหกสิบลูกของ
อืม
ต้นละสองหมื่นเลยเหรอ
ใช่
โอ้โห
อันนี้มันมันเทคนิคของใครของมัน
อืมสุดยอด
เราของผมเนี่ยพยายามจะเอาไว้ลูกคู่ครับ คือถ้าลูกคู่เนี่ยฮะมันก็จะโตดีนะครับแต่ทีเนี้ย กิ่งเนี่ย ผมเอาไว้ตั้งสามลูกสองลูกฮะอย่างเงี้ยฮะอย่างดูดูด้านบน เห็นด้านบนไหม กิ่งลูกก็สองลูกอันนี้สามลูก อันนี้ก็สองลูกมันมีสรุปแล้วมันมีทุกกิ่งอะครับ ต้นไม่ได้ใหญ่เลยต้นโอ้โหนี่ นี่ลูกน้องเหยียบหักไปกิ่งเลยนะเนี่ย
ฮะ
ลูกน้องเหยียบหักไปกิ่งเลย
เหยียบหักนั่นแหละ
ใช่เนี่ยยังยังเหลือหกสิบลูก เนี่ย
กิ่งที่หักไปร่วงไปประมาณห้าลูก
อันนี้สองมือจับนะเนี่ย
ประมาณนี้
อ่า
อืม
อันนี้ก็ถือว่าเยอะนะครับ แต่ถามว่า โตไหมครับ ผมว่าโตฮะเพราะว่า เราไม่ได้ใส่แปดยี่สี่อย่างเดียวเราไม่หยุดฮะ เพราะว่าตอนนี้ใบของเรา ค่อนข้างดี นะแล้วเขามีการพัฒนาคือแตกมาหนึ่งใบ นะฮะแล้วก็ฉีดทางใบเนี่ยสุดยอดดอกสุดยอดผลเราเนี่ยฉีดไปเรื่อยฮะใบดีมากครับ ปรากฏว่าอ่ามาดูใบต้นนี้แล้วกัน
กระดุมอันนี้เขากระดุมนะรุ่นแรกขายเดือนมีนานะจ๊ะ
อันนี้ดูหมอนครับดูหมอน อันนี้ดูหมอนนะฮะ เห็นไหมเขาจะแตกใบขึ้นมาครับแตกมาปุ๊บเนี่ยใบแก่เลยใบแก่เลยเนี่ย อันเนี้ยเป็นผลดีกับ อ่าทุเรียนฮะดูฮะดูลูก
ตอนนี้สามปีเนาะ
อันนี้สามปีก็ตอนนี้ก็มีก็สิบกว่าลูก เนี่ยอันนี้ก็สองสามเป็นอะไรเป็นห้าอันนี้ไม่เอาละพออ่ะ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง ตอนนี้สิบสองลูก
โอ้โห
เออก็
ป้าขอ
ยังมีอีกยังไม่หมดอันนี้ยังมีดอกสิบสามลูกอยู่ตรงนี้อีกอีกลูก
กำกำมือหน่อยที่ว่าประมาณแค่ไหนต้นแค่ไหนเนี่ย
แค่นี้แค่นี้แค่นี้
ทำทุเรียนเอาเงินจริงๆนะ
ใช่
มือยังแบบว่ายังกำได้อยู่เลยอ่ะ
ตอนนี้สิบสามลูกนี่ถ้าลูกละเจ็ดร้อยนี่ตอนนี้ก็มีหมื่นหนึ่งนะ
โอ้โห
อืมก็มันคนมันอยากได้ตังค์อะนะ เอาตอนนี้
ทำทุเรียนเอาเงินจริงๆ
ใช่เอาตอนนี้ดีกว่า
ที่แรกป่าคิดว่าปลูกแล้วได้ลูกนี่กะจะแก่แล้วไหมตอนนี้ยังกลับมาสี่สิบเหมือนเดิม
ใช่ อันนี้ก็มัน
ทุเรียนก็ได้ตังค์อีกแล้ว
อันนี้มันก็เป็นเทคนิคของโอ้แต่ละคนเนาะเอามาดูต้นนี้บ้างครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ช่อง YouTube กันด้วยนะคะ
โอ้โหต้นนี้ฮะ
ป่าเลือกปลูกกระดุมคู่กับหมอน
อันนี้ผมปลูกกระดุมสองต้นนะครับ
บางคนกลัวโอ้โหเยอะแยะเหลือเกินนะ
อันเนี้ย เรามีรุ่นนี้นะครับเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราก็ยังมีรุ่นนี้ได้ครับถามไปไงมีรุ่นนี้ได้ เพราะมันคนละกิ่งครับเห็นไหมฮะ ถ้ามันออกมารุ่นนี้แล้วเนี่ยอ่ารุ่นบนเนี่ยก็จะอีกกิ่งนะฮะอีรุ่นนะครับ มิฉะนั้นเนี่ยทุเรียนต้นนี้มีสามรุ่นนะครับ หนึ่งสองสามครับ
ถามรุ่นรวมรุ่นนี้อีกรุ่นหนึ่ง
อ่ารุ่นนี้อีรุ่นหนึ่งครับแต่เวลาคนตัดเนี่ยเขาจะรู้ว่าลายมันลายไหน อันนี้เป็นเรื่องปกติครับนะ อันนี้เราก็ ยังนะพอเราก็ กลัว หมอนจะเสียใจก็เลยเอาหมอนมาอีกสองต้นครับ หมอนอยู่ก็กระดุมเลย
<laughs> ป้าแบบนี้จะติดไหมเนี่ยเนี่ยเนี่ยโอ้โห
ติด
กระแตมาก
อืม
ทำทุเรียนเอาเงินนะคะสูตรป๋าแสวงเทคนิคดีๆจากป่าเนาะ
อันนี้ อันนี้อันนี้ติดแล้วนะเนี่ย
กดติดตามกันได้เลยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะทางช่องทาง YouTube
เนี่ย ขึ้นขึ้นลูกแต่ก็ยังไม่หางแย้ไม่ไม่ขึ้นเลย
เทคนิคของป่านี่ฝากบอกต่อนะคะใครบอกได้บุญแน่นอนค่ะเพราะเราต้องเอาตังค่ะ
โอ้
ค่าใช้จ่ายเราเยอะ
อันนี้ดูกระดุมเลย
ทุกต้นน่ะติดทุกต้นน่ะ
อืม สุดจริงครับ
ใช้ยาป๋าแสวงนะคะบอกเลยว่าถ้าใช้ต้องใช้ตั้งแต่เริ่มทำใบนะคะ
สุดสุดจริงกระดิ่งแมวเลยนี่นี่
เราอย่ามาใช้แบบว่าเออตอนแค่จะติดลูกอย่างเดียวมาใช้บิ๊กบึ้มอย่างเดียวบางทีก็ช่วยไม่ค่อยได้นะคะต้องใช้ตั้งแต่เริ่มต้น
เจ๊เหมียวดู เจ๊เหมียวดูเจ๊เหมียวดูต้นนี้ ปีที่แล้วเดี๋ยวมันเป็นภูหลอกปีนี้ไม่หลอกนะ
โอ้โห
ปีนี้อาจจะเบี้ยวแต่ก็มีภู
สามปีได้อย่างเงี้ยแล้วเขาเรียกว่าทุเรียนกระเทยนะแรกๆที่เราทำใครไปดูคลิปเก่าๆเราแต่ตอนนี้ไม่กระเทยค่ะโตเป็นสาวเต็มตัว
อันนี้สาวอ้อเลยด้วย โตเร็วมาก
ทุเรียนสามปีเอาตังค์นะคะทำทุเรียน
วันนี้ก็มีมีลมว่าวลมหนาวมาหน่อยนะครับ
มาแต่เช้าเลยนะลม
ใช่ อันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นนะครับ
อันนี้เป็นรุ่นหลัง
อันนี้หลังรุ่นไหนก็ได้เนาะ คือผมนึกมองว่า
รุ่นไหนก็ได้ขอให้ออก
รุ่นไหนก็ได้ที่มันติดแล้วมันออกเนี่ยมันติดเนี่ยเราถือว่าเป็นตังค์เหมือนกันนะครับ เอาทุกรุ่นนะครับ อ้าวหมอนทองโอ้โห เทียบเลยเนี่ย ติดมากนะเนี่ย กิ่งห้าหกลูกเลยอ่ะ ติดมากไปป่ะ นี่ติดนี่เลยเนี่ย ติดทุกกิ่งเลยเนี่ย
ก็เทคนิคดีๆจากป๋าแสวงการเกษตรนะคะใช้ผลิตภัณฑ์ของป๋าแสวงแบบครบๆแค่นี้เองทางช่องทางเพจก็พิมพ์ว่าป๋าแสวงการเกษตรเลย Facebook เนี่ยแหละค่ะแล้วก็ YouTube ก็ป๋าแสวงการเกษตรเหมือนกันจ้า
เดินมาฝั่งนี้หน่อย
ใครที่อยากทำตามหรือว่ามือใหม่นะคะกดแชร์ได้เลยแล้วก็ทำตามได้เลยค่ะไม่ต้องลอง
อ่ะ เรา เราคิดว่าเรามีกระดุมต้นหนึ่งเนาะ แล้วมีหมอนอีกอ่ะที่ด้วยนี่
ช่วงที่หมอนยังไม่ได้ตังเอาตังกระดุมก่อนใช่ไหมป๋า
ใช่
แล้วไม่กลัวแบบพันมันปนกันเหรอบางคนกลัว
ดี พันปนกันยิ่งดีดูดอกเลยนี่นี่ แบบนี้ก็ดีอีกแล้วเนี่ย โอ้ยมีทุกต้นเลยนะ
วันนี้คือวันอาทิตย์สีแดงแรงฤทธิ์นะคะเสื้อป่านี่แบบสุด
ดูทุเรียนฮะนี่ครับ
คนก็สุดทุเรียนก็สุด
ใครบอก ใครบอกว่ารุ่นนี้เอาลูกไม่ได้ครับจริงไหมไม่จริง ผมบอกเลยเลยว่าสุดครับ
โอ้โห ต้นสองสามปีนี่เอาลูกแล้วทำทุเรียนเอาเงินเราต้องให้รู้ว่าเห็นลูกเห็นเห็นเงินตอนนี้ถ้าเรียกว่าเป็นเงินแฝงอยู่เนี่ยเราแฝงแบงค์อะไรอยู่นะป๋า
แบงค์ห้าร้อยแล้ว
แบงค์ห้าฮะตอนเนี้ยเอาตอนเนี้ยตอนเนี้ยลูก
นี่นี่ดูดูดู
ลูกประมาณตอนเนี้ยว่าแบงค์อะไรโอ้โห
ดูดู
น่าจะแบงค์ร้อยได้แล้วมั้งตอนเนี้ยแบงค์ร้อยแบงค์ร้อยโอ๊ยป๋า เดี๋ยว ป๋าเดี๋ยวก็หนูขอดูลูกต้นนี้หน่อยโอ้โห แล้วมันทุกต้นอย่างเงี้ยต้นละห้าหกสิบลูกอะทำยังไงดีอะต้นละสามหมื่น สองหมื่น แล้วเรากระดุมเรามีอยู่สามร้อยต้น สามร้อยต้นเป็นเงินเท่าไหร่อะป๋า
ร้อยต้นก็เยอะ ตรงนู้นดกมากเลยนะ
อืม
ชายนู้นดกมากเลย โอ้โหดก เดินวันนั้นเดินดู โอ้ยดก ต้นหนึ่งเกือบเป็นร้อยลูกสี่ห้าหกหกเจ็ดสิบลูกอะ นี่เจ๊เหมียวดูต้นนี้
บางคนทำสารเล็กๆกลัวตาย
เจ๊เหมียว อันเนี้ยแตกใบอ่อนมาอย่างนี้โคตรดีเลยนะจะบอกให้เลย
อะบางคนกลัว
เพราะว่าทุเรียนมีมีเนื้อละเริ่มมีเม็ดนะครับถ้าทุเรียนมีเม็ดแล้วเนี่ยถ้าแตกใบอย่างเงี้ยครับเขาจะมารับลูกฮะแล้วลูกจะไปเร็วครับ ผมบอกเลยเลยไม่ไม่ไม่ช้าเลยโตเร็วครับโตดี อันนี้การพัฒนาดีฮะ นี่ก็หมอนเนาะมีหมอนด้วยมีกระดุมด้วยนะดูหมอนดิ อือหือ
ทำสารได้ก็ต้องรื้อสารได้นะคะอันนี้คือหมอนทอง
เออมีหมอนมีกระดุมนะ
อ่ามีหมอนมีกระดุมคู่กันนะคะ
โอ้โห
เพราะว่าเงินหมอนยังไม่ได้ค่ะลงทุนหมอนก็ต้องเอาขายกระดุมเอาค่ายาของกระดุมมาจ่ายหมอนก่อน แล้วก็หมอนคือกำไร
อันนี้มีหมอนมีกระดุมเลยนะ มีทั้งกระดุมมีทั้งหมอนนะ เอออันนี้ก็หมอนนะเนี่ย โอ้ อ่าเดี๋ยวเรามาเดินดูฝั่งนี้หน่อยโอ้โหนี่เชี่ยวเดียว ลูกเต็มเลย ดูลูกมันเริ่มเลยลูก โอ้โหโตแล้ว
ติดทุกต้นนะคะติดทุกต้น ไม่ได้ติดเป็นบางต้นเราถ่ายทุกต้นถ่ายให้ดูให้เห็นว่าทุเรียนเราติดกันทุกต้น
นี่หมอนต้นนี้ก็เต็มเลยนะเนี่ย
หมอนก็ขึ้นลูกเยอะแยะมากมายแล้วนะไหมลูกนี้ลูกใหญ่เลยนี่หมอนไหมป๊า
อื ม โอ้โหหมอน โอ้โตเร็วมากเลย
พอมันได้ขึ้นลูกแล้วมันโตประมาณหนึ่งกิโลเนาะ
โอ้โหดู กิโลกว่าแล้วเนี่ย
โหแล้วมันจะกิ่งเนี้ยมันจะอยู่ไหวไหมเนี่ย
โอ้โห
กิ่งเท่ากับนิ้วโป้งมือแต่สามลูกมันจะรับยังไงไหวเนี่ยป๋า สรุปมันจะไหวไหมเนี่ย
อันนี้มีดอกอีก
เชือกโยงเส้นแค่นี้ไม่น่าจะพอแล้วดู
อือหือ
ทำยังไงกันดีเนี่ย กิ่งเล็กๆก็ทำลูกได้ ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะกดติดตามทางช่องทาง YouTube นะคะเจ๊เมียวบอกเทคนิคเลยแค่ใช้ยาของป๋าแสวงต้องใช้ตั้งแต่ทำใบ เอ่อทำดอกทำผลแล้วก็ตัวสะสมอาหารนี่สำคัญที่สุดเลยต้องใช้จริง
เอ๊ดูหมอนต้นนี้เนี่ย
ๆอืมอันนี้เราเดินดูสวนกันนะคะ
มีลูกเนี่ยโอ้โห
ลูกเต็มค่ะอันนี้น้ำก็แบบนี้น้ำเรานี่อันนี้มีตาน้ำนะตรงนี้ประมาณสี่ไร่ห้าไร่ แค่บ่อน้ำเราที่เราจะให้ทุเรียนทุเรียนแปลงนี้
ลูกเต็มเลย
สองพันเจ็ดร้อย ต้นนะคะ
โอ้โหนี่นี่อยู่ได้ไงเนี่ย
ใบน้อยๆอย่างเงี้ยโดนลมอย่างเงี้ยลูกจะอยู่ได้ไหมป๋า
ติดลูกแล้ว
ติดแล้วใช่ไหม
ใช่
โอ้โห สองพันเจ็ดร้อยต้นนี้เรามีลูกประมาณกี่ต้นที่เป็นรุ่นแรกประมาณเก้าร้อยป่ะ
เยอะเยอะ
เก้าร้อยประมาณพันหนึ่ง
นี่
ติดทุกต้น
นี่ลูกใหญ่ๆเนี่ย
ทำทุเรียนเอาเงินบางคนทำทุเรียนเล็กๆแล้วกลัวตายไม่ต้องกลัวค่ะเพราะเราทำสารได้เราต้องรื้อสารให้ได้
เราเดินตรงนี้
ป้านี่กิ่งล่างติดลูกไหมเนี่ยดูกิ่งล่างดิ
ติดไม่ติดดูนี่อ่ะดูฉายข้างบนนี่นี่นี่ดูมีตะลูกนี่ นี่ โอ้โหหมอน
แต่มันหลายรุ่นเนาะ
เออ
อันนี้ก็รุ่นลูกน้อยๆลูกน้อยๆ
ใช่ ใหญ่ทุกรุ่นนี่นี่ดูต้นนี้นี่ พี่เหมียวดูต้นนี้นี่โอ้โห ดูใบดิดูใบ
เราดูใบทุเรียนนะคะ
อ่าแล้วดูลูกไงนุ่น
ดูใบเสร็จใบสมบูรณ์แล้วทำไมลูกของเราจะออกมาไม่สมบูรณ์เดี๋ยวมาดูกันโอ้โห เยอะแยะมากมาย ติดค่ะติดอลังการงานสร้าง ทำตามสูตรป่าอย่างเดียวนะคะใครที่ยังไม่ได้เคยใช้สูตรป๋าแสวงก็ใช้เลยค่ะใบนี่จะเขียวเข้มเป็นเงาประกายเว็บวับวิบวับเลยค่ะ
พี่เหมียวดูกระดุมต้นนี้หน่อย
ถ้าใบต้นสมบูรณ์ใบสมบูรณ์ลูกก็จะออกมาสมบูรณ์คือ ได้ตังค์แน่นอน
ออกดอกตลอดเลย โอ้โห ดูกระดุมตัวนี้หน่อยนะ ดอกออกตลอดเลยเนี่ย อืม
มันเยอะอ่ะมันเยอะแล้วลูกกลมสวยมากเลยนะปีนี้เราฉีดสารยังไงป๊า
อืม สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ครึ่งกิโลเอง
เราฉีดแค่ครึ่งกิโลนะคะ บางปีเราก็ฉีดมากบางปีก็ฉีดน้อยต้องดูดินฟ้าอากาศ
นี่นี่นี่ดูดูตอนนี้ติดนี่โอ้โหนี่ นี่เป็นพวงพวงเลยนี่
อืม
โอ้โหต้นแค่นี้เองเนี่ยนี่ ติดยันโคนเนี่ย
ต้นแค่นี้นะคะ
โอ้ยนี่
โอ้ติดเยอะ
ต้องเด็ดทิ้งอ่ะเนี่ย ที่ติดเยอะเกิน เด็ดทิ้ง เอาลูกที่สวยไว้ ลูกไม่สวยไม่ต้องเอา
โอ้ติดอลังการงานสร้างอ่ะมีอะไรบอกกับลูกค้าหน่อยไหมป๊า
ก็ ของเราเนาะเราฉีดยาทุกสิบวัน
ไม่ได้ยินจ้ะเพราะเราไม่ได้ใส่ไม้นะเดี๋ยวจะไม่ได้ยิน
ของเราเราจะฉีดยาทุกสิบวันครับ ถ้าดูใบฮะถ่ายไปดูใบเลยนี่
อืม
ทุกสิบวันนะครับ ปกติเลยครับสิบวันเนี่ยเราจะฉีดอย่างเงี้ยครับ นะช่วงนี้ก็ต้องเน้นที่ลูกเลยนะ ฉีดเน้นที่ลูกเลยนะการเพี้ยไฟเพี้ยแป้งนะ เหม็นยาไม่กินเหนียว เรื่องเหนียวมาตอนนี้หน่อยเร็ว
เชน ดูเน้นที่ลูกหน่อยเน้นที่ลูก เวลาฉีดอะเดี๋ยวเพี้ยหอยเพี้ยแป้งมันจะเกาะเลยช่วงลูก
เหนียว เหนียว
เหม็นเหม็นยาป๊า
นี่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 ดูสองต้นนี่
ป๊าแลดูไอ้เนี่ยเราจะต้องเอาออกแล้วมั้ง
โอ้โหดูดกเลย
หนูขึ้นไม่ได้ ไอ้ต้นอะไรของป๊าเนี่ย
นี่ดู
ตรงเนี้ยดกดกหมดตรงเนี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าดกหมดเลย
โอ้โหดกมากอ่ะ
สุดยอดจริงๆดกทุกต้นค่ะ อ่าป้าพูดหน่อยจ้า เราจะไม่ขึ้นไป หนูจะตกหนูจะไปไม่รอด
ดูต้นนี้
อ่าตรงนี้เลยอันนี้ก็บรรยากาศ
ก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงดูแลผลนะครับเราอยากจะให้ฉีดยานะครับลูกเน้นที่ลูกให้เยอะ นะครับใบไม่ต้องเน้นมากนะครับแต่ลูกนี่สำคัญนะฮะทุกลูกต้องสวยครับ แล้วก็เพื่อจะให้ส่งออกนอกให้ได้เพราะว่าเรื่องผิวพรรณเนี่ยสำคัญนะครับมิฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้เราต้องใส่ ป้องกันเพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะครับช่วงนี้จะระบาดมากที่สุดคือหลังจากนี้นะครับจะเป็นเพี้ยหอยเพี้ยแป้งแล้วก็ ฉีดก็เป็น โอฟีโนฟอสนะครับหรือ คอนไพริฟอร์ดนะครับ พวกนี้นะฮะมันจะเก่งพวก เพี้ยหอยเพี้ยแป้งนะครับแล้วก็ถ้า ไม่มีเพี้ยหอยเพี้ยแป้งเนี่ยผมบอกเลยเลยนะฮะ ทุเรียนเนี่ยมีโอกาสที่จะส่งได้ถ้าเกิดมีปุ๊บเนี่ยราคาจะตกทันทีนะครับมิฉะนั้นเนี่ยช่วงนี้ก็ ควรจะต้องตรวจตรานะครับสำคัญเลยนะครับ แล้วก็อยากจะฝากกับเกษตรกรที่จะทำทุเรียน อ่าปีหน้านะครับหลังจากปีนี้ไปเนี่ยผมคิดว่าคนที่ไม่ออกฮะไม่ต้องไปดิ้นรนแล้วครับเสียตังค์เปล่าๆนะครับเราเตรียมต้นนะครับ เตรียมทุกสิ่งทุกอย่างไว้เตรียมไว้ปีหน้าเลยนะครับเราจะมีโอกาสที่จะไปทำสารทำอะไรได้ โอกาสตรงนี้จะดีกว่าที่เราไปลงทุนเก็บเงินที่หวังว่าจะมันจะออกดอกปีนี้ ตัดทิ้งไปได้เลยครับเพราะว่า อ่าเดือนนี้เดือนธันวาแล้วครับถ้าออกมาเนี่ยธันวาปลายธันวาเนี่ยอ่ามกรา ไอ้ธันวาอ่ามกรากุมภาไม่ใช่ธันวากุมภาพูดผิดโทษทีครับ อ่าเดือนเนี้ยอ่า กุมภานะครับกุมภาสิ้นเนี่ยมันก็จะออกมีนาเมษา ถ้าบานไปเมษานะครับ ฟาจ้า ดอกถ้าออก ออกอ่าสิ้นเดือน ดอกฟาจะบานอีกสี่สิบวันสี่สิบห้าวัน นะครับก็ไป เมษาพฤษภาแล้วนะครับ ฝ่าจะไปขึ้นลูกอีกอะไรอีกเนี่ยจะเข้าหน้าฝนพอดี อีกหกเดือนตั้งแต่ดอก เป็นดอกมาจนถึงตัดเก็บเกี่ยวเลยเนี่ยนับไปเลยหกเดือนนะครับถ้าเราออกเดือนนี้นะครับเราก็นับไปหกเดือน กุมภาก็นับจากมีนา เมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาอย่างเงี้ยมันเลยรอบ สิงหาเนี่ยก็กลายเป็นต้องไปทำสารแล้วครับหรือกันยาสิงหากันยาเนี่ยเราเตรียมต้นที่จะทำสารไปแล้วมิฉะนั้นเนี่ยปีนี้ผมบอกเลยมันล่าจริงๆนะมิฉะนั้นเราตัดปัญหาตรงนี้ออกไปเลยเพราะว่า ยังไงเราก็ทำไม่ทันนะครับมิฉะนั้นเราเตรียมต้นไว้เลยครับ สำหรับปีหน้า นะครับถ้าใครอยากจะทำปีหน้าทำตามเราสูตรเรานะครับก็ มาเข้ามาทักมาที่ร้านว่าอยาก ฟังสัมมนาเรื่องการทำทุเรียน นอกฤดูนะฮะในสูตรของป๋าแสวงการเกษตรเนี่ย นะครับอันเนี้ยได้ครับ ของเราเนี่ยวิธีของเราจะไม่เหมือนคนอื่นเราทำได้เราลื้อได้เราเดินหน้าได้เราถอยหลังได้นะครับเราทำใบได้ ต้นไม่ตายอย่างเงี้ย ทำได้ครับแต่ถ้าทำแล้วไม่มียามารักษาไม่มียามาแก้นะครับไม่มียามาดูแลมันให้ต้นมันโทรมอย่างเงี้ยไม่สมควรทำเหมือนต้นนี้ต้นเล็กก็จริงเนี่ยอันนี้เขาก็โดนสารนะครับ ถามว่าโดนไหมครับเขาโดนนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยโดนหมดเลยครับเนี่ยคอสั้นๆนี้ครับ แต่ดูดอกสิครับนี่ฮะ ดอกเขากลับมาสมบูรณ์อันเนี้ยมันจะบ่งบอกเลยว่า โดนไปแล้วก็จริงแต่กลับมาที่เดิมได้อันเนี้ย เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ เราเขาเรียกว่า ทำการรื้อสารได้ อันเนี้ยเดินหน้าต่อไปได้ถ้าทำแล้ว ทำระบบเดินหน้าไม่ได้ผมบอกเลยอย่าไปทำทำให้ต้นพังทำให้ต้นเจ๊งเปล่าๆนะครับ
อ่าถ้าเราฉีดยาไม่ครบนะบางคนบอกว่าช่วงที่ออกลูกเนี่ยสำคัญถ้าเป็นหัวจีบอ่ะ
อ่า ใช่
ถ้าเราฉีดไม่ครบหัวจีบขึ้นมาทุเรียนจากโลละสองร้อยก็จะเหลือโลละห้าสิบบาท
เอ่อหกเจ็ดสิบบาท
หกเจ็ดสิบประมาณนี้นะคะอ่าเจ๊เหมียวก็รู้
นะครับอันนี้ก็ อันนี้เราหัวก็ต้องไม่จีบอะพูดง่ายอย่างเงี้ยอย่างต้นเนี้ย ถ้าเรา
อ่าเราขึ้นไปอ่านี้เราจะขึ้นแล้วแต่เจ๊เหมียวจะขึ้นได้ป่ะไม่รู้อ่ะ
อ่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดู ได้เอามา
อ่า
เดี๋ยวจะจูงจิ้มเหนียวขึ้นนะ
อ้าว
ว้าว
แลดูจะยาก
เดินมาที่นี่เดินมาที่นี่
หืม
เอากล้องมา
อ่ะ
กล้องมาก่อน
แต่ก็เห็นหน้าเจ๊เหมียวเป็นคนสวยก็
อ่ากล้องมา
แล้วกันเลย
เดินเหยียบลงล่างเหยียบลงล่าง
อ่าโอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นนะคะลูกค้า
อ่า
เอฟ ซี นะคะมา
เออเจ๊เหมียวนี่
นี่ก็หน้าเจ๊เหมียวสวยๆดูดีเข้าสวนอ่ะ
ยอดจริง เออ
มาจับมือ อ่า
อ่ะดูอันนี้ฮะ
อ่าอ่าป้าพูดมาครับ
คำว่าหัวจีบคือยังไงครับนี่ ทุเรียนถ้าหัวไม่จีบต้องเป็นอย่างนี้ครับ นี่ฮะ เขาจะบ่งบอกมาเลยว่าหัวไม่จีบดูผิวนะฮะผิวพรรณดีครับ อันนี้ไม่มีลาแป้งเพี้ยแป้งเพี้ยหอยแล้วก็
เราฉีดทุกๆสิบวัน
ใช่
ช่วงผลนี่สำคัญเลยเราต้องฉีดทุกๆสิบวันนะคะ
ฮะ อ่าดูดูดูฝั่งนี้ก็ได้ครับ
ย้ำกันเลย
นี่ฮะ
และดกมาก
โอ้โหต้นนี้เกือบร้อยลูกเนี่ย
ร้อยเป็นร้อยค่ะ
โอ้โหต้นต้นแค่นี้นะอือ
แต่ อืม ถ้าเราไม่ฉีด
อ้าว แล้วเนี่ยทำไมมันสุดยอดเลยหมอนเนี่ย
หมอนอยู่ใกล้ๆอีก
โอ้โห ของจริงเลยนะเนี่ยเนาะ
สุดยอดจริงๆ
อันเนี้ย
เขาอยากจะขึ้นมากเราต้องพา
นะครับถ้า ถ้าเรานะครับ อ่าดูแลไม่ดีเนี่ยหัวตรงนี้จีบ
เราต้องตามใจเขาอยากจะขึ้นมานักเราต้องตามใจ
อันนี้หัวไม่จีบเลยครับ
เนี่ยแหละเราถึงเน้นกันว่าฉีดยาทุกๆสิบวันแล้วก็ใช้ตามสูตรป๋าแสวง
ทีแรกเราเห็นว่ามันไม่ขึ้นลูกเลยนะแถวนี้เนาะ โอ้โหเวลาโตมาเนี่ยมันเยอะมากนะเนี่ย
ขึ้นหมดค่ะ ป้าไอ้กระดุมนี่กิ่งมันจะเยอะแล้วลูกมันก็จะเยอะเหรอ
ใช่ดูต้นนี้ดินี่
มันเยอะทุกต้นเลยเท่าที่เห็นน่ะมันเย้อะทุกต้นน่ะ
โอ ย ไม่พอเราทำไว้พวงไง
อืม
ทุเรียนพวงเนี่ยผมบอกเลยมันจะได้เปรียบครับ อาจจะฉีดยาหนักหน่อยก็จริงแต่ว่าปีเราได้ครั้งเดียวฮะแล้วเวลาลูกเขาโตเนี่ยเขาจะโตอย่างนี้ฮะโตคู่กันอย่างนี้ครับ อันนี้ผมจะไว้พวงพวงพวงหมดครับ อ่า อ่าอย่างเงี้ยมีเนื้อครับ ทุเรียนทำไมมีเนื้อเนี่ยมันจะออกแฟบๆเลยครับ
กระเทยกระเทย
อ่านี่กระเทยอันนี้ไม่กระเทยละอันนี้
ตอนนี้เราไม่กระเทยแล้วเมื่อปีแรกนะ
ปีแรก
กระดุมปีแรกจะกระเทย
ปีแรกกระดุมจะเป็นกระเทยหมด
อ่าเราเดินไปตรงนี้บ้างป๋า
โอ้ยบนบนเขาลูกก็ดกอะเนี่ย
ฮะ
ลูกเขาบนเนี่ยดกเพียบเลยเนี่ย
ป๋านี่ก็เอาทุกต้นทุกต้นทุกแรกนี่แล้วเราปลูกแป๊บเดียวป๋า
นู่นน่ะดูแล้วน่ะ วันนั้นวันนั้นที่เรามาถ่ายอ่ะโอ้โหนี่ดูลูกอืมดูต้นปีเดียวเนี่ย
ป๋าดูดูลูก โอ้โห
อืม
อย่างนี้ออกไหมป๋า
อ่าออกอีกเบี้ยวเด็ดออกหมดเลย
เดี๋ยวเราออกไปเลยเนาะ
ออกไปเลยเอาสี่ลูกพออ่าสี่ลูกพอ
อันนี้ห้า
อ่านะเอาสี่ลูกเอาลูกลูกเบี้ยวออกอ่าออกไป
อันนี้เอาสอง
ออกเอาเอาเบี้ยวออกเอาสองลูกพอ อ่านั่นแหละถูกโอเค โอ้ยสองลูกก็หรูแล้วเออ
โอ้โห
เนี่ยนะฮะ
ต้นนี้
คือลูกไหนเบี้ยว
ต้นนี้ยี่สิบลูกสามปีก็สุดยอดแล้วเนี่ย
ใช่โอ้โหแค่ห้าลูกก็บุญแล้ว
เนี่ย แล้วลูกน้องยังไม่โยงกิ่งกันเลยเนี่ยจะทันกันไหมเนี่ย
เออ
เจ๊เหมียวก็ชอบดูหน้าดูเลยเนี่ย
ไม่รู้ เยอะมากฮะเนี่ย
เยอะจัด
ดกมากนู่นโอ้โห
นี่แล้วเพิ่งปลูกตลอดแนวตลิ่งชัน
บน ตลิ่งชัน
ตลิ่งชันเราก็ปลูกกันได้โอ้โห
ใช่ ปลูกหมดแหละพื้นที่ขอให้มีอย่างเดียว
ป้ามือป้านิ่งๆอ่ะ
นะครับ เดี๋ยวเรามาเดินดูตรงนี้กันหน่อย โอ้โหเจ๊เหมียวดูต้นนี้ดู
ขึ้นอีก step หนึ่งเจ๊เหมียวก็ไม่ไหวแล้วช่วงช่วงนี้
หมอน พอพอพอไม่อยากไปแล้ว
อ่าโอ้โห
อยากให้ลูกค้าเห็นนะครับนะฮะ
อ่าของจริง
กระดุมนี่ทำง่ายมากครับ
ออกก่อนรับตังก่อนด้วยเนาะ
กระดุมนี่ผมบอกเลยทำง่ายครับ ถ้า ใครจะใช้สูตรกระดุมนี่ผมบอกไม่ยากเลยครับ ปักปุ๊บเดียวดิฉีดสารปักปุ๊บเดียวออกดอกหมดเลย ฮะแล้วได้รุ่นนี้เลยครับนี่โอ้โห
มามือหนูถ่ายให้มา
ฮะ
โอเค
อืมเอาทุกรุ่นนะ อันนี้อันนี้ก็รุ่นแรกไม่ติดใช่ไหมมาติดรุ่นนี้อีกนะ โอ้ยอ่ะ เด็ดทิ้งมัน เยอะเกิน อืม รุ่นไหนไม่ติดก็มาติดรุ่นหลังก็ได้ได้เงินนะครับ โอ้นี่ก็รุ่นหลังเนี่ย
โอ้ยเยอะแยะมากมาย
อืมดูตอนนี้เจ๊เหมียว มันจะไหวนะ โอ
เดี๋ยว้เจ๊เหมียวก็จะไปถ่ายเพจให้ดูนะคะโอเค อ่าบอกลูกค้าอีกนิดนึงค่ะสุดบ้านสุดสุดท้ายนี้ค่ะ
ก็สุดท้ายนี่ก็คนที่ผมพูดเมื่อกี้เนี่ยไปครึ่งตอนแล้วไปมาต้องเดินขึ้นมาดูกันอีกคือผมอยากจะให้บอกกับเกษตรกรว่า สำหรับปีนี้ไม่ต้องเอาแล้วครับครับปีหน้าเตรียมต้นไว้ครับแล้วก็ ทำตามเรานะครับแล้วก็จะมีผมจะเปิดสัมมนาให้อีกรอบหนึ่งประมาณเดือนหน้านะครับถ้าใครคิดว่าอยากเข้ามาสัมมนาแล้วก็เอาความรู้นะครับ ที่เรามีอยู่เนี่ยที่ผมมีอยู่เนี่ยแบ่งปันกันนะครับแล้วก็เข้ามาสัมมนาเนี่ยแจ้งมานะครับแจ้งมาเลยว่า จะร่วมเข้าสัมมนาด้วยผมจะดูว่ามีกี่คนนะครับเสร็จแล้วเนี่ยผมก็จะ เปิดคอร์สให้นะครับแล้วก็ทำตามเราแค่ง่ายๆครับไม่ต้องลำบากเลยนะครับทุกสิ่งทุกอย่างไม่ยากนะ ผมบอกเลยทุกสิ่งทุกอย่างต้องมีความรู้ครับ
โอเค
นะก็ สุดท้ายนี้ก็คง ฝากกับเกษตรกรว่า ให้ทำตามเราฮะไม่ยากครับนู่นสาดเข้าไปดูใบ
พูดเลยพูดเลยค่ะ
สวยมาก สวยมากครับ ฮะ
โอเคสำหรับคลิปนี้เจ๊เหมียวก็ลาไปก่อนนะคะ
นะลาเลยเนาะ
จ้าลาเลยค่ะจ้าเยอะแล้วค่ะ
พอแล้ว เดี๋ยวโอกาสหน้า
จ้า
พอขึ้นลูกโยงเสร็จอะไรเสร็จเราจะมาคิดต่ออีกเหมือนเดิมนะครับ
อ่าจ้าจ้าจ้าสวัสดีจ้า
วันนี้ก็จะให้ความรู้ อาจจะไม่มากนะฮะเล็กๆน้อยๆแต่ก็ยังมีประโยชน์แล้วก็ให้เห็นภาพจริงกันนะครับภาพจริงเป็นสิ่งสำคัญผมว่า จะทำอะไรแล้วแต่นะฮะให้เห็นความจริง ทำแล้วปรากฏนะครับทำแล้วเห็นเงินอย่างนี้ครับเราน่าจะทำครับถ้าทำแล้วไม่เห็นเงิน เราอย่าไปลงทุนเลยครับโทษทีเนาะก็โอเคครับวันนี้ก็ของขอสวัสดีกับ เกษตรกรประเทศไทยทั้งประเทศนะครับขอบคุณมากครับ